ใบล็อตเตอรี่เก่าอย่าเพิ่งเอาทิ้งกันนะคะ วันนี้เราจะมาพับหัวใจจากใบล็อตเตอรี่เก่าที่ไม่ถูกรางวัลกันค่ะ ขั้นตอนแรกทำตามในคลิปเลยนะคะ แบ่งครึ่งค่ะ แล้วก็แบ่งครึ่งอีกทีนึงค่ะ การแบ่งเส้นแบ่งครึ่งแบบนี้จะทำให้เราพับง่ายขึ้น แล้วก็มาพับตรงขอบทั้งสองฝั่งค่ะ พับให้ได้ลงมาตามขนาดที่เราแบ่งเส้นไว้เมื่อกี้นะคะ พับทั้งซ้ายทั้งขวาเลยค่ะ แล้วก็เทคนิคเวลาการพับนะคะ เราจะกรีดให้มันคมๆค่ะ เพื่อที่ชิ้นงานออกมาแล้วจะดูสวยงามค่ะ หลังจากที่เก็บขอบเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาแบ่งครึ่งอีกรอบหนึ่งค่ะ แต่ว่าเป็นฝั่งทางยาวนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะพลิกกลับมาที่ฝั่งที่มีตัวเลข พับตรงมุมให้ได้สามเหลี่ยมตามในคลิปเลยค่ะ บ้านไหนมีใบลอตเตอรี่เก่าเยอะอย่าเพิ่งเอาไปทิ้งกันนะคะ เราสามารถนำมาพับเป็นนกหรือว่าพับเป็นหัวใจ เอาไว้แบบฝึกสมาธิเราเพลินๆได้ค่ะ พับตามในคลิปได้เลยนะคะ เราจะพับเป็นมุมสามเหลี่ยมทั้งสองด้านเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นส่วนปลายของหัวใจของเรา หลังจากที่เราพับเป็นมุมสามเหลี่ยมเสร็จนะคะ เราพลิกกลับมาค่ะ พับลงมาให้อยู่เส้นตรงกลางนะคะ ให้เท่ากันแบบนี้เลย ตอนนี้หัวใจใกล้เสร็จแล้วค่ะ พลิกกลับมานะคะ แล้วพลิกกลับมาแบบในคลิปเลยค่ะ แล้วก็จัดให้ได้เป็นมุมสามเหลี่ยมทั้งสี่ด้านเลย ตรงข้างบนมันก็จะเหลือที่มันชี้ออกมานิดนึงนะคะ เราพับเก็บไว้ได้เลยค่ะ พอเราเก็บขอบหัวใจครบสี่ด้านแล้ว เราก็จะมาเก็บข้างๆต่อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการทำหัวใจค่ะ พับเข้ามาให้อยู่เส้นตรงกลางนะคะ ที่เราแบ่งไว้ตั้งแต่ตอนแรก ต่อไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เก็บมุมด้านข้างค่ะ เสร็จแล้วค่ะหัวใจของเรานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ พับมือกันเพลินๆนะคะ สามารถเอาไปใส่ไว้ขวดโหล เป็นของที่ระลึกได้ค่ะ ให้รู้ไว้งวดนี้เราไม่ถูก